ครับ
สี่
สวัสดีครับพี่แก้วครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่เป็นที่ไหนครับ
ที่บ้านเลยค่ะ
ที่บ้านเลยแหละครับ เห็นแต่เห็นมีคำว่าเรือนคำหวานอยู่นี่มัน
<chuckles> ใช่ค่ะ
คืออะไรครับพี่แก้ว
ก็แต่เดิมก็คือเราอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์ใช่ไหมคะตั้งอยู่ที่บดินทร์แล้วคราวนี้พออาจารย์วัชระท่านเกษียณเราก็จะไม่มีที่ซ้อม
อ๋อฮะ หมายความว่าวงคำหวานเนี่ยมีมาก่อนแล้ว
มีมาก่อนซ้อมอยู่ที่บดินทร์
โรงเรียนบดินทร์เดชา
เริ่มต้นเลยซ้อมอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์ค่ะ
ทำไมถึงเป็นที่บดินทร์เดชาครับพี่แก้ว
เพราะอาจารย์วัชระสอนอยู่ที่บดินทร์ค่ะเพราะอาจารย์วัชระสอนอยู่ที่บดินทร์
อ๋อ ฮะฮะ ครับ
แล้วพออาจารย์วัชระจะใกล้เกษียณก็จะไม่มีที่ซ้อมแล้ว ก็เลยแต่เดิมตรงนี้เป็นลานจอดรถ
ฮะ อ๋อ
แล้วก็เป็นสวน
ก็เป็นบ้านพี่แก้ว
เป็นบ้านพี่ค่ะ
ฮะฮะฮะ
ก็เลยเอาสวนออก รถก็เลยต้องจอดกลางแดด <laughs> แล้วก็มาทำเป็นเรือนคำหวานค่ะ
<laughs> ครับ
ก็รวมตัวกันนะนะคะ กับที่กับสารวัตรแกะ
ฮะ
สารวัตรอัมพรนะคะแล้วก็อาจารย์วัชระ
ฮะ ครับ
สามคนนี้ค่ะ เริ่มต้นก่อนเลย แล้วก็รวมตัวแล้วต่างคนต่างดึงกันมา อาจารย์บุญส่งอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ
พอเป็นวงใหญ่ขึ้น เราก็คิดว่าเราจะใช้ชื่ออะไรดี ก็คิดนู่นคิดนี่ อาจารย์วัชระให้คำจำกัดความว่าขอเป็นชื่อไทยๆ สองคำก็พอ
อ๋อฮะ
คิดอะไรก็ไม่ถูกใจใครเลย ก็เลยโทรไปถามอาจารย์ประพจน์ค่ะ
<chuckles> อ๋อครับครับ
ค่ะถามคำแรกเลยบอกพี่พจน์จะขอตั้งชื่อวง ขอคำไทยสองคำ พี่พจน์ตอบทันทีว่าคำหวาน
ได้เลย
โอ้โห ทุกคนถูกใจหมดเลยค่ะ
ได้เลยครับ
ก็เลย สิบห้า ปีมาแล้วค่ะ
ครับแล้วย้ายมาที่นี่ประมาณประมาณสักกี่ปีครับพี่แก้ว
ประมาณที่อยู่ตรงนี้เหรอคะ หรือว่าคำหวาน
เป็นเป็นเรือนคำหวานที่มีซ้อมดนตรี
ประมาณปีห้าเจ็ดค่ะ
ปีห้าเจ็ดนะครับอ่าปกติซ้อมกันช่วงไหนบ้างครับ
ห้าเจ็ด ซ้อมกัน เอ่อ เดือนละครั้งนะคะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ค่ะแต่นี่หยุดมาสองปีแล้วค่ะ <chuckles> โควิดค่ะ
อ๋อฮะฮะ ครับ เพราะว่าโควิดใช่ไหมครับ ที่ซ้อมกันคือเรามีมีเป้าหมายจะต้องไปแสดงอะไรหรือว่าเป็นการมาพบเจอกันเฉย
ซ้อมกันมาพบเจอกันเป็นหลักนะคะ แล้วก็เหมือนมา มาสังสรรค์แบบคนแต่ละคนก็แบบอยากเล่นดนตรีนะคะ ก็เหมือนกับแหมมารวมตัวกันแล้วก็เล่นกันนะคะ
ๆครับมีครูท่านไหนมาบ้างครับที่จำได้
พูดถึงครูแล้วก็เศร้าใจ ครูของคำหวานนะคะ
<chuckles>
ก็หลายท่านก็ไปหลายท่านแล้วนะคะ
อา
เริ่มตั้งแต่ก็มีครูอุทัย
ครูไทยแก้วละเอียดนะครับ
แก้วละเอียดนะคะ คุณครูไพศาล
ครับพี่ไพศาลครับ
อินทวงศ์นะคะ เอ่อ อาจารย์บุญเสริมผู้สาลีค่ะ
อาจารย์บุญเสริม
ก็คุณครู
คุณครูพัฒน์
ครูพัฒน์ <chuckles> ครูพัฒน์บัวทั่งค่ะ
เออครูช่างนะครับ
ค่ะ
ท่านท่านก็มาซ้อมที่นี่ด้วยใช่ไหม
ท่านมาโดยเฉพาะครูพัฒน์มาทุกครั้งเลยค่ะ
มาทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็
ท่านน่ารักมาก
ครับ สมาชิกเป็นใครครับสมมติสิบห้าปีว่าต้องมีเปลี่ยนรุ่นมี
มีเปลี่ยนรุ่นค่ะ หลายท่านก็ไปเจริญเติบโตน้องๆที่จบมาตอนแรกมารวมวงกันก็ออกไปทำงานต่างจังหวัดกัน
ใช่ไหมครับ
กันก็หลายคนก็เปลี่ยนเปลี่ยนรุ่นกันมาค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีรุ่นใหม่เข้ามาอีกบ้างแล้วค่ะ
ครับแล้ววัน
ใครสนใจก็ยินดีต้อนรับนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
คำหวานยินดีต้อนรับค่ะ
มีเพจมีอะไรด้วยใช่ไหมครับพี่แก้ว
มีเพจแต่ก็ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่
<laughs> วันนี้เปิดบ้านทำอะไรครับพี่แก้ว
วันนี้เปิดบ้านเพราะว่าวงบางขนายจะมาขอใช้ห้องนะคะ บันทึกเสียงเพื่อที่จะไปสำหรับงาน เอ่อ เก้าสิบ ปีคีตสมัยคุณครูอุทัยแก้วละเอียดค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
จะจัดในวันที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ที่หอศิลป์แห่งชาติค่ะ ขอเชิญนะคะ ทุกๆท่านที่สนใจมีวงดนตรีมาทั้งหมด สิบสาม วงเห็นจะได้ค่ะ เรียกว่าแต่ละแต่ละวงก็ซ้อมมาเป็นอย่างดี
ครับ
อยากให้ไปฟังกัน แล้วก็ไปร่วมงานระลึกถึงคุณครูอุทัยด้วยกันนะคะ
ครับ นำเพลงครูอุทัยมาบรรเลง
นำเพลงคุณทุกท่านนำเพลงครูอุทัยมาค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้คือที่จอดรถปกตินะคะปัจจุบันไม่มีไม่มีโรงแล้วค่ะ
ฮะ ฮะ นี่
ตรงนี้เพราะแต่เดิมมันมีโรงจอดรถอยู่ตรงนี้
ฮะ
นะคะ
นี่ก็ เอ่อ อะไรนะ
เรือนคำหวานแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คใครมาก็มาถ่ายรูปได้นะคะ
เรือนคำหวานแลนด์มาร์ค ฮะ
เรือนคำหวานนะคะ
<laughs> ครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับวงบางขนายค่ะ
ฮะ
กำลังจัดห้องอยู่พอดีนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญพี่แก้วเลยครับ
อาจารย์เชษฐ์ค่ะ อาจารย์เชษฐ์
ครับวงบางขนายครับ
ดีครับ
น้องวีนะคะ
อันนี้คงไม่ใช่งานวันนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ได้งานวันนี้ครับวันนี้กำลังกำลังคุยกันกันเรื่องศิลปะศรีวิชัยอยู่
<laughs> ฮะ
น้องวีนะคะ
ครับ ครับ
วงบางขนาย
นี่ครับ
น้องเทพค่ะ
ครับ
น้องเอิร์กค่ะคนนี้
ก็น้องเอิร์กมาช่วยอัดนะครับ
ถ้าใครจะอัดเพลงไทยต้องน้องเอิร์กเลยนะคะผู้เชี่ยวชาญ
ครับครับ แล้วปกติเราก็จะซ้อมอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมครับพี่แก้ว
ซ้อมอยู่ในห้องนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คุณครูทั้งหลายที่ที่ไปแล้ว
ครับ ครับ
ก็เป็นวงที่รวบรวม เพื่อนๆนักดนตรีนะครับ ที่เล่นดนตรีด้วยกันเพิ่งเพิ่งรู้จักกัน เอ่อใน ออนไลน์เนี่ยครับ
อ๋อ
ก็รวมกันเพื่อตั้งใจว่าจะไป เล่นถวายมืองานไหว้ครูมูลที่หลวงประดิษฐ์ไพเราะ
อ๋อครับ
ปีสองห้าห้าแปดครับ
ครับ
ก็กล่าวว่าเพิ่งรู้จักกันก็ กำหนดเพลง ที่จะเล่นแล้วก็คิดว่าคงจะเล่นงานเดียวแล้วคงจะแยกย้ายกันไป
<chuckles> อา
ปรากฏว่าก็ยังรวมกันมาถึงปีที่เจ็ดแล้วครับเคยฟังแผ่นเสียงเก่าครับครูเอ
ครับ
ที่เป็นวงเครื่องสายผสม หีบเพลงชัก นะฮะผสมแมนโดลินอะไรพวกนี้ครับก็
อ๋อครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ ที่หมอธีรัตน์ถือ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นหีบเพลงชัก
ครับ
สมัยรัชกาลที่หก
ครับ
ครับก็ก็เลย ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออประทับใจแล้วก็ ซุ้มเสียงแล้วก็นุ่มนวลแล้วก็แปลกแปลกหูไปก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราหาเครื่องเก่าๆมาเล่นแล้วมารวมวงกัน เป็นการเหมือนกับ เอ่อนำเสียง
สร้างสเสียง อา
ในอดีตเนี่ยกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็เลยกลายเป็นคล้ายๆเป็น signature ของวง
แต่ก็มี
จริงๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ เป็นการผสมใหม่เป็นการเอา เอ่อรูปแบบที่เราเคยเห็นมา ได้เคยเห็นในรูปภาพตามแผ่นเสียงเก่าเนี่ยเออลองเอามาเล่นดูเนี่ยครับก็เป็นความกลมกลืนแล้วก็ระหว่างเครื่องดนตรีตะวันตกยุคโบราณแล้วก็เครื่องดนตรีไทยของเราเนี่ยก็ผสมกันได้ไพเราะพอสมควรครับ
มีการอะไรใหม่ๆครับตอนหลังเห็นมีเครื่องดนตรีอื่นๆที่เป็นของสมัยนิยมนี้เข้าไปด้วย
ใช่ครับอย่างอย่างเอ่อพยายามหามงตอนแรกจะหามงเจ็ดใบเนี่ยก็โอ้โหรู้สึกว่าก็ก็ซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะมาแต่ว่าเวลาคนย้ายเล่นๆอะไรเนี่ยก็ลำบากไปเจอตัว
<chuckles> ครับ
handpan เป็นเครื่องดนตรีของ
อ๋อ
อเมริกาลาตินเนี่ยครับมีเจ็ดเสียงพอดีเลยแล้วก็
ครับ
พยายามหาเสียงที่เข้ากับเราได้ก็มาลองใช้ดูก็เออไปไปด้วยกันได้ครับ
คือเราต้องการเสียงโลหะ
ใช่ครับคล้ายๆเอ่อมงหรือพวกของหุยอะไรพวกเนี้ยครับก็มาผสมก็คิดว่าไปได้ก็เลยเอามาผสมกันครับ
ครับ ครับๆอ๋อ
ก็งานก็ทั่วๆไปครับงานมงคลงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ก็ใครเชิญมาก็ไปครับ
อ๋อเหรอครับ
หรืองานงานสวดพระอภิธรรม
อ๋อเหรอครับเหรอครับ
ศพอะไรก็ไปครับ
เหรอครับ
วงเราก็มีหลายๆคนที่เอ่อนำเพลงสองชั้นมาขยายเป็น
อ๋อ
สามชั้นทำเป็นเถาเป็นอะไรก็เลยก็เอามาซ้อมกันแล้วก็มีบันทึกเสียงบ้างครับก็ไม่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ครับบันทึกกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือนอกจากผสมวงใหม่แล้วก็ยังทำเพลงใหม่ขึ้นมาด้วย
ทำเพลงใหม่ครับ
โอ้โฮนี่น่าสนใจมากเลยครับความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องกับคุณครูอุทัยหรือว่าคุณครูอุทัยในความทรงจำของคุณหมอตรีรัตน์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เออตอนผมเป็นนักศึกษานะครับผมผมเรียนแพทย์ที่ศิริราชคุณครูเนี่ยเข้ามาสอนที่ชมรมดนตรีไทยและนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
ตั้งอยู่ที่ตึกริมน้ำโรงพยาบาลศิริราช
อ๋อครับ
นะครับก็มีโอกาสได้ได้ได้เป็นลูกศิษย์คุณครูได้เรียนกับคุณครูตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดผมอยู่ปีสาม
ๆครับ อา
ก็เรียนจนถึงจนจบชั้นปีหก
อาต
ที่ได้เรียนกับคุณครู
ตอนนั้นมีใครบ้างครับที่ไปเรียนกับคุณครูอุทัย
ก็มีผมเนี่ยครับ
พอจำได้ไหมครับ
ที่ที่ที่เป็นอยู่ที่ศิริราชเลยนะครับโดยตรง
ครับๆๆอ๋อครับ
แล้วก็มีคุณชัชวาล ชัชวาลสมพงษ์ซึ่งรุ่นเดียวกับผม
ครับ ครับ
อยู่จบสวนกุหลาบด้วยกันเขาอยู่ศิลปากร
อ๋อก็ข้ามฝั่งข้ามฝั่งมาครับๆครับ
ก็ข้ามเรือมาข้ามเรือก็มามาต่อเพลงครูไทย นะฮะแล้วก็มีคุณหมอมนวัฒน์หมอนวัฒน์ที่จริงเขาอยู่เชียงใหม่แต่เขาไม่มีเล็กทีฟมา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 เรียนที่ศิริราชก็เลยมาต่อเพลง
อ๋อครับ อ๋อ ครับ ครับ
จริงๆผมเป็นคนเครื่องสายนะครับผมเป็นเริ่มแรกสุดเลยผมเป็นคนจะเข้เป็นลูกศิษย์ครูแอบ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าพอมาเรียนพอมาเข้าศิริราชเนี่ยคนซอมีน้อยก็เลยมาจับซอนะครับคุณครูก็สอนให้คุณครูก็เขียนโน้ตเขียนอะไรให้ให้เล่นซอให้ได้ครับ
<chuckles> ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยครูก็ชวนมาผมต่อฆ้องวงใหญ่
ครับ
นะครับคุณชัชวาลเขาก็ต่อต่อครูเนี่ยระนาดเอก
อ๋อมาเป็นเครื่องตีด้วย
หมอนวัฒน์ก็มาตีระนาดทุ้มครับเนี่ย
อ๋อ
นอกจากครูไทยแล้วเนี่ยก็มีคุณครูละเมียดทับสุขสอนร้องคุณครูร้องเป็นหลักนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยก็
ครับ ครับ
บอกได้ทุกเครื่อง แต่ว่าก็นอยปากอะเราก็เราก็เล่นเล่นเครื่องตามที่ครูให้เสียง
อืม อ๋อ ครับ
นะครับ แล้วก็มีครูเฉลิมม่วงแพรศรี
อา ใช่ครับ
ครับศรีเอ่อสอนซอครับ
ท่านก็สอนธรรมศาสตร์ด้วย สอนอะไรด้วยนะครับ
ใช่ครับก็ข้ามมา แล้วก็มีเครื่องตีก็ครูสมานน้อยนิด
ครับ
เป็นเครื่องหนัง
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วก็ชุดนั้นก็ไปงานดนตรีไทยอุดมศึกษา
ไปครับไปครับ
ต่าง ๆ ด้วยใช่ไหมครับในนามของวง
ครับ เอ่อมหาลัยมหิดลครับ
มหาลัยมหิดลอะนะ เพลงส่วนใหญ่ที่คุณครูอุทัยต่อนี่เป็นเพลงลักษณะไหนครับ?
ก็เพลงพื้นฐานทั่วไปอะครับ เพราะว่าเขาส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาก็ยังเรียนมาไม่มาก อาจจะเรียนจากมัธยมนิดหน่อยขึ้นมา ก็เรียนไว้ออกงาน ทั่วๆไปครับเขมรพวง
ครับ ครับอ๋อ
เขมรโพธิสัตว์ สุดสงวนนางครวญอะไรอะไรพวกนี้
แต่ก็มีเพลงใหญ่ ๆ เพลงทยอยยาก ๆอยู่ด้วยใช่ไหมครับ?
มีครับมีครับก็มีเอ่ออย่างปีสุดท้ายที่ผมเป็นนักศึกษาอยู่ก็ไปเล่นเอ่อได้เป็นแขกลพบุรีทางบางคอแหลมเป็นวงเครื่องสายครับ
ใช่ครับครับ เป็นทางปี่พาทย์ ทางคุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะอะครับ
ใช่ครับทางครูหลวงประดิษฐ์ครับ
มีเขมรราชบุรีมีแขกลพบุรีต่าง
ครับครับใช่ครับทางทางทางบางคอแหลม
ๆเหล่านั้น อืม ครับ
แล้วตอนที่ผมมาหัดของวงก็ครูก็ต่อเพลงเรื่องให้บอกว่าพื้นฐาน
อ๋อ ครับ
ครับ เพลงโหมโรงเช้าโหมโรงเย็นแล้วก็เป็นเพลงเรื่อง
ครับ
ก็ต่อแบบโบราณเลยครับ แบบมุกปาฐะก็คือครูก็ครูจะตีระนาด
อ๋อ ครับ
ครับ ผมก็นั่งคล้องแล้วครูก็ตีให้ให้เล่นตามจนกว่าจะได้
ครับ
จำได้แค่ไหนก็พอจบ
แล้ว
มาอีกครั้งหนึ่งก็ต่อจากของเดิม
แล้วถ้าเป็นกลุ่มเครื่องสายล่ะครับ ครูก็จะบอกด้วยระนาดอะไรต่าง
บอกเรื่องนาฏเหมือนกันครับ
ๆเลยไหม อ๋อ ครับๆ
แล้วเราก็เอ่อทำกันเองแล้วก็จดโน้ตกันไปอย่างเงี้ยครับเรียกว่าเป็นครูมีความเมตตาสูงมากครับ อย่างใครได้แค่ไหนยังไงเนี่ย ครูให้หมดเลย อย่างเด็กๆมาเนี่ยยังได้ไม่มากก็ต่อเพลงง่ายๆ
อ๋อครับ
เลือกเพลงอะไรให้ อย่างคนมีขั้นกลางหน่อยก็เลือกเพลงที่แบบยากขึ้นมาหน่อย
ครับ
อย่างคนที่เขาเรียนมานานและเก่งมาเยอะเลยครูให้หมดเลย อย่างคุณหมอมนวัฒน์เนี่ย
อา
มาผมก็จำได้ว่าเรียนกันไม่กี่ครั้งเนี่ยคุณครูก็ต่อกราวในให้เลยต่อเดี่ยวกราวในทุ้มให้เลย
ต่อถึงเดี่ยวมาเลยครับๆ ครับ
ครับ คือครูไม่ห่วงเลยครับ ดูตามความสามารถของของนักเรียนที่มาขอเนี่ยแล้วครูก็ให้เองเลย หรือเพลงเรื่องเพลงอะไรที่เอ่อตอนนั้นคุณครูสอนอยู่ที่ราชภัฏพระนครเขาต่อเรื่องเพลงเรื่อง ถ้าผมจำไม่ผิดกลานะอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ครูครูบอกเอามาต่อด้วยด้วยกันกับเขาแล้วกันอะไรเงี้ย มาถึงนี้ก็ต่อให้ก็ก็ไปไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ยครับโอ้คุณครูเรื่องว่ากล่าวใครเนี่ยไม่มีไม่มีเลยนะครับ
<chuckles>
ไม่ไม่มีเลยครับที่ผมจำได้เนี่ยครับ
ครับ
เอ่อแล้วคุณครูเนี่ย เวลาพูดถึงเพลงไหนเนี่ยก็จะย้อนความว่าเอ่อทางเนี้ยเป็นของใคร
อืม
ลูกที่ต่อเนี่ยได้มาจากไหนอะไรเงี้ยคุณครูบอกว่า
อืม
ย้อนไปถึงอดีตให้หมดเลยครับว่าลูกนี้เป็นของใครแล้วก็มันดียังไงน่าชื่นชมยังไงเนี่ยครับ
อืม
โดยเฉพาะคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยครับคุณครูเนี่ยเคารพท่านมากเล่าให้ฟังตลอดว่าเพลงนี้ต่อที่ไหนอะไรยังไงครูไปเล่นเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยคุณครูหลวงประดิษฐ์หลวงประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยมาเล่นด้วยตรงไหนเนี่ยโอ้โหคนมาดูแค่ไหนเยอะแยะแค่ไหนอะไรเงี้ยครับครับ
อ๋อ คือนอกจากอธิบายเพลงก็เล่าบรรยากาศด้วยอะไรต่าง
ใช่ครับใช่ครับ
ๆ เหล่านี้ด้วยนะครับ
เออที่จะมาบันทึกเสียงสำหรับร่วมงาน เก้าสิบ ปีคุณครูไทยวันนี้ได้รับมอบหมายมาเพลงแสนอาลัยครับแสนอาลัยเถา
อ๋อ เป็น
ซึ่งเป็นเพลงที่คุณครูแต่งขึ้นเองในโอกาสที่งานชาปนกิจศพ
อ๋อ
คุณแม่ของคุณครูคุณครูก็แต่งให้
อ๋อ ครับ แต่งขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยครับ
มี มีบทร้องมีอะไรไหมครับ หรือว่าเป็นเพลงบรรเลง
ไม่มีครับเป็นเพลงจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพลงของเอ่อปี่พาทย์มอญ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าต้องการความหลากหลายนะครับเราก็เลยเล่นเป็นวงเครื่องสายไทย
ครับ อะฮะ
ผสมกับเอ่อเครื่องเครื่องสายเครื่องตะวันตกนะครับมีไวโอลินแล้วก็มีพวกหีบเพลงชักเนี่ยครับ
อ๋อ
มีกีตาร์เอ่อกีตาร์อูคูเลเล่มาผสม
ครับ ก็แปลว่าอาจจะได้ยินเสียงใหม่
ครับ เป็นอีกสำเนียงหนึ่งครับผมในในในเพลงแสนอาลัยของคุณครูครับ
ๆ ได้ครับ เดี๋ยวลองติดตามฟังกันครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไวโอลินไปอยู่มุม
มุมนี้นะ
ใช่อยู่เดี๋ยวนะตรงนี้ถ้ามีฉาบแล้วถ้ามีฉาบแล้วไวโอลินอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
ซื้อที่วัดมหาไมมุนีอาจารย์เทพพาไปซื้อ
อ๋อมนวัฒน์ เอ่อ ได้เรียนกับครูอุทัยช่วงไหนครับ
เอ่อตอนนั้นไปเรียนเชียงใหม่แล้วครับแล้วก็ปิดเทอมมาแวะหาเพื่อนที่ศิริราชก็คือหอตรีรัตน์เนี่ยครับ
ครับ
ก็เลยได้พบครูครับ
อ๋อ
ก็เลยไปขอขอเพลงกับครู
คือก่อนหน้านั้นรู้จักคุณครูอุทัยมาก่อนไหมครับ
อ่ารู้จักครับผมเข้าใจว่าตอนผมเริ่มเรียนตอนประถมเนี่ยอ่าครูที่สอนนะบอกว่าเมื่อก่อนที่เรียนครูไทยสอนอยู่แต่ว่าครูท่านย้ายไปสอนที่อื่นแล้ว
อ๋อ ครับ
<laughs> ก็เลยแบบติดตาม
เดี๋ยวรบกวนปิดโทรศัพท์เลยนะครับเพื่อการพลาดกันกันแม่บ้านด้วย
ชื่อเสียงของท่านมาตลอด ก็ <laughs> มาไอเราตอนนั้นไม่ค่อยฉลาดนะก็ขอบอกว่าขอลูกครูสักลูกสองลูกครูเลยบอกว่าเอาเพลงไปแล้วกัน
<chuckles> อ๋อ
<laughs> จะได้เอาเอาลูกจากนี้ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตอนแรกจะขอเป็นเทคนิคว่าตีอะไรยังไง
อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยกล้านะฮะ
ครับ อา
ครับ
เรียนปี่พาทย์ใช่ไหมครับตอนนั้น
ครับใช่ครับเพราะคุณครูใจดีฮะแล้วก็เอ่อเมตตามาก คือบางทีเราก็รู้สึกว่าเรายังฝีมือไม่ถึงอะแต่ครูก็เมตตาบอกว่าอ่ะเอาไปแล้วค่อยๆไปหัด เล่นเอาอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อครับ ๆ ครูให้กำลังใจครูชมตลอด
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
ครับครับ
นะครับ แล้ววันนี้มาทำหน้าที่อะไรครับ?
วันนี้มาตีโหม่งสามใบครับ
ครับ เพลงแม่นหรือยังครับ?
นะ
เพลงเมื่อวานเพิ่งได้ซ้อม
<laughs> นี่นะครับมีโน้ตอยู่
ครับฟัง
โน้ต
แกะ หรือว่ามาจากหนังสือหรือจากอะไรเอ่ย?
ครูบุญส่งส่งมาให้ครับ
อ๋อ ครับ แสนอาลัย อ๋อ มันมีเป็นเถานี่ใช่ไหมครับแสนอาลัย
เป็นเถาครับเป็นเถาครับ
ครับ
เสียงแม่นมากเลย
อันนี้เป็น
แล้วสิ่งที่ต้องตีเบาแรงไม่ใช่นะ
โน้ตไฟฟ้านะครับ
เออ
นี่เป็นมือขิมนะครับ
นะ นี่อ่านแล้วฮะ
โน้ตครับมือยากมากเลยครับเพลงนี้
เหรอครับ
ตอนแรกเล่นแล้วตกใจเลยครับต้องไปออกแบบมือเอง
<laughs> ครับ ตีมือเดียวไปก่อนก็ได้ครับ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับจะได้ซ้อมมือสักรอบหนึ่ง
มือฉิ่งไหมครับวันนี้
ครับผม
<chuckles>
ฟังฟังทั่วไปแล้ว
เหรอมันไม่รู้มันเข้าไมค์หรือเปล่า
ขอ
มองกระทิง
เออมองมองพี่เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเลยฮะ
เออมันนั่งไกลไง
มันมองไม่เห็นหน้าคนอื่นด้วย
มันต้องมีเต็งไอ้ตรงเนี้ยมันหายไปตัวหนึ่งไม่รู้ว่า
ตอนไหนอะครู
ตรงตรงตรงชั้นเดียวอ่ะ เต็ดเนี่ยยกยกจังหวะนี่ติงเนี่ยเร็วเร็วเต็ดเต็ดติงเร็ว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 
สองนะพี่หนึ่ง
ติงเร็ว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 เต็ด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 
มันผิดตรงไหนครับ
ลืมลืมตรงชั้นเดียวสองชั้นไปชั้นเดียวอ่ะ มันลืมเปลี่ยนจังหวะ
จริงมันเป็นเจตนาใช่ไหมครับ
เป็นเจตนา
เจตนากันทั้งวง
ดีครับเล่นทุกเที่ยวไม่เหมือนกัน เรียบร้อยดีไหมครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ มีอะไรผิดไหมครับครู
โอ้เพียบเลยครับ
เรื่องธรรมชาติครับ คนขิมจะมอบตัวไหมครับ
อ๋อมอบตัวครับ ยอมยอมเข้าตารางครับ
ได้อีกสิบเทปครับ ทางนี้น่าทางนี้น่าจะแม่นยำ
แม่นแต่ก็ผิดค่ะ
มีน้อย
เต็มที่เลยค่ะ
ไวโอลินแม่นยำมากครับ
อันนี้ถูกแล้วพี่
ชิงกับซอไม่มีปัญหานะครับ
ไม่มีปัญหาครับสบายมากครับ